เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการเดินหน้าเพื่อให้การรับรอง Smart City โดยจะมีอีกสิบพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับพูดคุยกับคุณภาสกรประถมบุตรรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในช่วงเล่าเลียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังจะมอบปฏิทินธรรมะพร้อมกับหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวนสองรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดนะครับซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่นั้นจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสิน ได้ออกผลิตภัณฑ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่นั้นอัตราดอกเบี้ยที่จะได้รับ จะอยู่ที่อัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีนะครับคำถามคือการเปิดบัญชีต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ข่าวสารข้อมูลดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ฟังกันธนาคารออมสินนะครับมอบของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าเงินฝากของธนาคาร ผ่านทางโครงการที่ชื่อว่าสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการเพิ่มรางวัลพิเศษ จำนวน ยี่สิบ รางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับรวมเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งผู้ฝากจะต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนการออกรางวัลนั้นจะออกสองครั้งครั้งที่หนึ่งออกวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า สิบ รางวัลและครั้งที่สองออกวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก สิบ รางวัลนะครับ สำหรับสลากออมสินดิจิตอลหนึ่งปีเปิดรับฝากในราคาหน่วยละยี่สิบบาทนะครับไม่มีการจำกัดวงเงินมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนเป็นเวลานานสิบสองเดือนด้วยกันเงินรางวัลและดอกเบี้ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า ที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือสุวินทวงศ์นะครับความคืบหน้างานโยธาร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่หก สอง คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับมีความคืบหน้างานโยธาร้อยละ เก้าสิบจุดหกศูนย์ ความคืบหน้างานระบบรถไฟฟ้าร้อยละ แปดสิบหกจุดสองสอง แล้วก็ความคืบหน้าโดยรวมร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็สามครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายถึงมีนบุรีนะครับมีความคืบหน้างานโยธาร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าเก้า ความคืบหน้างานระบบรถไฟฟ้าร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า และความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสามจุดแปดแปด นะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดยมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีเป็นแบบลดต้นลดดอกตลอดอายุสัญญานะครับการผ่อนชำระก็ไม่เกินห้าปีผู้ที่สนใจนะครับจะขอสินเชื่อจะต้องเป็นบุคคลประเภทใดประเภทหนึ่งในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งครับเป็นกลุ่มของผู้เริ่มประกอบอาชีพนะครับหรือว่าผู้ที่ประกอบการรายย่อย เป็นช่างฝีมือทุกประเภทก็ได้งานศิลปะก็ได้ช่างหัตถศิลป์ก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ได้เป็นช่างฝีมือแต่ว่าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้วจะต้องมีใบประกาศนียบัตรหรือว่ามีวุฒิบัตรเพื่อให้การรับรองนะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะนะครับจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะรวมไปถึงผู้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารออมสินนะครับวงเงินสินเชื่อ หนึ่งแสน บาทและกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กจะต้องมีสถานที่ตั้งของกิจการที่แน่นอนนะครับแล้วก็มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของวงเงินสินเชื่อ สามแสน บาทนะครับผู้ที่สนใจ อยากจะดูรายละเอียดหรือว่าจะลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเรื่องของ Smart City เตรียมเพิ่มอีก สิบ พื้นที่ด้วยกันเดี๋ยวไปคุยกับคุณภาสกรประถมบุตรรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณภาสกรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
กับแนวคิดในการจัดตั้ง Smart City คืออะไรฮะคุณภาสกรนะ
ครับ ก็คำว่าเมืองอัจฉริยะนะภาษาไทยก็คงจะได้ยินมันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ คนพูดถึงมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับ เพราะก็ถ้าถ้าพูดถึง Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยเราขับเคลื่อนด้วย value based economy ใช่ไหมครับแต่ว่าแทนที่จะมองที่หน่วยใหญ่ในประเทศ
ครับ
ทำไมเราไม่มองหน่วยที่ย่อยลงมาถ้าเป็นระดับเมือง เพราะว่าเมืองเนี่ยมันมีบริบทค่อนข้างหลากหลายมาก ชลบุรีก็แบบนึงนะครับเชียงรายเชียงใหม่ถ้าไปมองภาพไทยแลนด์สี่จุดศูนย์มันอาจจะยากไปนะถ้ามองระดับล่างลงมาระดับหน่วยย่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็จะใกล้ชิดกับประชาชน
ใช่ ครับ
ในพื้นที่มากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นในระดับประเทศนั้นไอ้คำว่า smart เนี่ยมันก็ยุคนี้เป็นยุคที่เราโดน disrupt ทุกวงการเลยครับ มาทั้งทั้งท่านดิจิตอลที่มา disrupt ถูกไหมครับ
ครับ
วงการสื่อมวลชนอะไรก็โดนไอ้เมืองก็เหมือนกันผู้บริหารเมืองก็ก็โดน disrupt เหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีมันใช้ Data เข้ามาบริหาร
ฮะ
ใช้ดิจิทัลนะครับ อนาคตตอนนี้เราโดน disrupt อยู่ด้วยด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติเรื่องของโควิดนะครับทำให้คนเนี่ยต้องต้องปรับตัว นะทำไมเราไม่ปรับตัวมาซะก่อนนะครับผมว่าโควิดจริงๆมันมาช่วยนะครับทำให้ให้เราได้ปรับตัวเร็วขึ้น
ครับ
นะครับเราต้องต้อง work from home อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้น smart city เนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเราต้องเอาเทคโนโลยีที่ที่มา disrupt ตัวเองซะก่อนเนี่ยเพื่อจะให้เตรียมพร้อมสู่อนาคต
อืม
นะครับไปสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับก็เลยก็เลยทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เลยกำหนดนะครับรูปแบบ เพราะว่าคำว่า smart city มันกว้างมาก
ครับ
มันก็เลยมีคำจำกัดความขึ้นมามีกติกาขึ้นมานะครับว่า เราจะส่งเสริมเอาละเมืองใดๆที่พร้อมเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นจังหวัดนะครับเอาระดับเทศบาลก็พอนะครับ พื้นที่อาจจะเป็นของเอกชนก็ได้อย่างเช่นวังจันทร์วัลเล่นะครับ
อืม อ๋อ
หรือว่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็ส่งมานะครับเป็นระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าเทศบาล
ฮะ
นครเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ส่งมานะก็คือเมืองใดๆเนี่ยที่พร้อมแล้วเราก็มีกติกาอยู่มี template อยู่ให้เขาทำแผนมานะแผนแผนสู่การเป็น smart city นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านตาม criteria ที่รัฐระบุเนี่ยรัฐก็มีกลไกที่จะส่งเสริมให้ incentive
ครับ
นะครับอย่างเช่น บี โอ ไอ นะครับก็จะให้ลดหย่อนเอา tax ทางภาษีเนี่ยนะครับสูงสุดแปดปีอย่างเงี้ยนะครับสำหรับกิจการที่ไปทำด้าน smart ทำ smart bus smart building smart lighting อะไรพวกนี้นะครับก็ได้ลดหย่อนภาษีแปดปีถ้าเกิดว่าเป็นของรัฐล่ะรัฐสมมติว่าเมืองเทศบาลเนี่ยเขาก็จะได้สิทธิ์ที่ในการที่จะได้รับงบประมาณ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ก็จริงๆเราเราวางแผนจะทำงบบูรณาการ Smart City นะครับแต่ว่าปีนี้ยังทำไม่ทันก็ต้องอาจจะเป็นปีหกหกหกเจ็ด
ฮะ
นะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นกลไกนะทำให้คนเข้ามาสนใจทำ Smart ตอนนี้มีทั้งหมดสิบห้าเมืองที่ผ่านเกณฑ์ของเราไปแล้ว
อืมฮึครับ
นะครับอ่าแล้วก็อย่างที่ในข่าวก็คือปีนี้จะทำอย่างน้อยสิบเมืองจริงๆแล้วเนี่ยมีเมืองที่อยู่ในคิวนะครับต่อแถวอยู่เนี่ยประมาณห้าสิบสามเมือง
โอ้โห
นะครับ
<laughs> เยอะจัง
อ่าก็คือก็คือเขาเขียน proposal เสนอส่งมาแล้ว
เอาเหรอฮะ
เราก็เราเราก็ไปส่งเสริมเขาด้วยการให้ความรู้
ครับ
นะครับแล้วก็อันหนึ่งที่ที่ที่อาจจะได้ยินก็คือคำว่า ambassador นะครับ
Ambassador อืม
อันนี้อ่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือแทนที่เราจะให้พ่อเมืองเนี่ยอ่าเป็นคนทำอย่างเดียวเนี่ยคือเมืองเนี่ยเป็นของคนรุ่นใหม่ในอนาคตถูกไหมครับแล้วก็พ่อเมืองส่วนใหญ่ก็อาจจะจบทางรัฐศาสตร์มานะครับก็อาจจะไม่ได้เก่งทางด้านของดิจิทัลหรือเทคโนโลยี
ครับ
นะมันก็มีแกลบอยู่ช่องว่างอยู่
อืม
ทำไมเราไม่ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งเขาจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองในอนาคตอะแล้วเอาคนบ้านเกิดนั่นแหละ
ครับ
นะครับ มาทำ Smart City ช่วยกันครับ
อืม
ก็เลยก็มีการทางโปรแกรมที่ชื่อว่า Ambassador ซึ่งเอาเด็กที่อยู่ในพื้นที่มาอบรมส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่จบใหม่นะครับเอามาอบรม training ให้สองเดือนนะครับเพื่อที่จะให้ความรู้เรื่องของเทคโนโลยีการทำ
ครับ
Smart City ประกบเลยประกบกับคนที่พ่อเมืองส่งมาเราเรียกว่ากัปตันนะครับ
ฮะ
ให้สองคนเนี้ยเป็น buddy กันเลยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับไปอยู่กับเมืองไปทำให้กับเมือง
อืม
ครับอีกหนึ่งปีที่เหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นโปรแกรมซึ่งตอนนี้เราเพิ่มที่สามสิบเมืองก่อน
อืม
นะครับก็ มีคนสมัครเข้ามาเยอะแล้วก็ให้
ครับ
มีเงินเดือนมีอะไรให้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากหนึ่งปีก็ให้เมืองเขาจ้างต่อไปนะครับเพราะว่าเป็น
อ๋อ
เป็นการคล้ายๆกับเราเป็นโมเมนตัมที่เราผลักไปให้
ครับ
นะพอมันเริ่มหมุนไปได้แล้วก็ให้เมือง จะได้ไม่ได้ต้องเป็นภาระของของ ทางส่วนกลาง
ฮะ
ครับ
ครับทีนี้ยกตัวอย่างได้ไหมภาสกรพอเราทำให้เป็น smart city แล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นไงฮะ
อ่าครับอ่า Smart City เนี่ยเอ่อบางคนอาจจะโอ้ต้องมันมันต้องเป็นแบบเมืองไฮ high-end ไฮเทค
High-end อ่าใช่
จริงๆจริงๆไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าอ่าเราเราอยากจะเอาเทคโนโลยีมาแก้ pain point หรือปัญหาของของคนในเมือง
ครับ
นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องดูหรูหราไฮโซ
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าใช้เทคโนโลยีเป็นมาแก้ปัญหาได้อันนั้นพอแล้ว
อืม
นะครับอ่าซึ่งปัญหาเนี่ยเราก็แบ่งมาทั้งหมดเป็นเจ็ด อ่าด้านนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องพลังงานเรื่องของ economy นะครับเรื่องของ economy หมายถึงว่าการค้าขายการทำธุรกิจ ease of doing business ข้างในนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการเดินทาง นะครับเรื่องความปลอดภัยด้วยการรถสาธารณะอะไรด้วย
อืม
นะเรื่องของ smart living ก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับอาชญากรรมแล้วก็สุขภาพของคนนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืมฮึ
smart people นะครับการเอื้อการเรียนรู้ของคนไม่ให้โดนหลอกง่ายๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ smart governance นะก็คือการบริหารจัดการภาครัฐที่โปร่งใสนะครับแล้วทันสมัยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นทั้งหมดเจ็ดด้านแต่ว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาอาจจะมีการเน้นหนักแต่ละด้านไม่เท่ากันบางด้านเขาอาจจะยังไม่เริ่มก็ได้
ครับ
นะครับแต่เราเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยขอยืนพื้นเมืองต้องมีด้านหนึ่งที่จำเป็นมากๆคือ Smart Environment นะที่ต้องทำก่อนนะแต่ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับบริบทของเมืองเลย
อืม ค่อยๆเสริมไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ซึ่งอ่าซึ่งซึ่งเมืองเนี่ยเขาจะคิดมาครับอย่างน่านเนี่ย
ครับ
เขาบอกเขาต้องการเป็นเมืองสำหรับคนอายุคนสูงอายุคนอายุยืน
อ่าครับ
นะเพราะน่านเพราะน่านเป็นเขตที่ไม่มีไม่มีการตั้งอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมและเป็นเมืองเก่าซึ่งชีวิตเรียบง่ายเขาก็ต้องทำเมืองให้สะอาด
ครับ
นะครับมี slope ให้กับทางเท้าเพื่อให้ คนสูงอายุเดินทางได้สะดวกเชื่อมต่ออย่างเงี้ยเขาก็จะดีไซน์เมืองสำหรับบริบทของเขา
ครับ
นะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็น world class เขาต้องการที่จะ เอาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยทำให้ระบบของเขาเนี่ยมันยั่งยืนไม่ไม่ถูกกระทบด้วยโควิดหรือว่าภัยพิบัติอะไรต่างๆเขาก็จะดีไซน์เมืองสำหรับความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว นะครับซึ่งแต่ละเมืองก็จะมีบริบทไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เราบังคับคือ smart environment ครับที่ที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเรื่อง ระบบบริหารจัดการขยะ
ครับ
นะครับอ่าส่วนส่วนใหญ่เมืองจะเจอปัญหานี้นะครับเรื่อง management แล้วก็ตามมาก็จะเป็นเรื่องของอย่างเช่นเรื่อง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับน้ำ น้ำเสียน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่แต่ละเมืองเนี่ยเขาต้องเอา pain point เข้ามาแล้วก็เราก็จะมาคือคือเขาจะมีการออกแบบดีไซน์เมืองแล้วก็ เอาเทคโนโลยีเข้ามาจับคือเทคโนโลยีมาที่หลังนะครับไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีมาตั้งต้นหรอกต้องทำ
ฮะ
ไอ โอ ที ต้องทำบล็อกเชนต้องทำ Metaverse ไม่ใช่คือเขาต้องเอา ตัวปัญหาโจทย์ขึ้นมาก่อน
ครับ
นะร่วมกันกับคนใน ในพื้นที่นะไม่ใช่ว่าให้ให้คนส่วนกลางไปนั่งคิดให้มันก็จะมีหลักการวิธีทำนะครับแล้วเราก็เข้าไปช่วยว่าโอเคเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาประกบ
อืม
มาเป็น solution ให้ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็เริ่มมีอย่างของในกรุงเทพเนี่ยมีต้องสี่พื้นที่ที่ที่ได้เป็น สัญลักษณ์ Smart City ไปแล้วนะครับอย่างเช่น
เลยฮะ
คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยเขาต้องการที่จะเชื่อมคนเชื่อมคลองคลองผดุงนะครับเพราะว่ามันมันจะเป็นจุดที่
คลองผดุงอืม ครับ
มีคลองแล้วก็มีตลาด
ครับ
นะครับ อยู่ทางเลิ้งเนี่ยอยู่จุดติดกันเนี่ยนะครับไปถึงตรงหัวลำโพงนะครับเรื่องของการเชื่อมต่อกับรถ
อ๋อ
มีป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับมีระบบกำจัดน้ำเสียระบายน้ำซึ่งซึ่งอันนี้เขาก็ทำให้มันครบวงจรในย่านนั้น
อืม
ของเอกชนก็มีของมักกะสันเนี่ยสถานีรถไฟที่เป็นสามสถานีที่เชื่อมกันไปถึง
อันนี้
สุวรรณภูมิ
หมายหมายถึงบนฟ้าใช่ไหมฮะ
สถานีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมสามสนามบิน
อ้าวใช่เพราะเขาจะมีสถานีข้างล่างด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็คือก็คือพื้นพื้นพื้นที่ตรงสนามพื้นที่ตรงสถานีมักกะสัน
<laughs> รถไรถอืม รถไฟฟ้าแล้วกันฮะอ่าเข้าใจง่ายๆ
รถไฟฟ้ามักกะสันเนี่ย
ครับครับครับ
ตรงเนี้ยก็เป็นบริษัทเอเชียเอราวัณเนี่ยเขาก็เขาก็ขอเข้ามาเขาก็จะทำพื้นที่ตรงนั้นนะให้เป็นเมืองใหม่
อ๋อ
นะเป็นเมืองเมืองของเศรษฐกิจเพื่อจะเชื่อมคนเชื่อมโลกเพราะว่าเขาถือเขาเป็นเกตเวย์ของคนที่มาจากสนามบิน
ครับ
อ่าแล้วก็พัฒนาเป็นย่านที่อยู่อาศัยย่านการค้านะครับตรงตรงตรงพื้นที่ตรงมักกะสัน
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นก็เป็นหนึ่งที่รัฐก็จะให้ incentive เข้าไป ครับ อ่าก็มีของจุฬาก็มีพื้นที่แถวแถวสามย่าน
อืม ฮะ
แล้วก็พื้นที่ของแถวแถวพระรามสี่ครับตรงนี้หรือว่านิด้าก็กำลังจะจ่อส่งเข้ามาก็ตรงพื้นที่ของบางกะปิครับเริ่มทำสกายวอล์กเชื่อมครับนี่อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีของภาครัฐที่จะเราออกแบบกติกาไว้นะครับแล้วก็เขาก็ส่งแผนมาตามนั้นนะครับถ้าผ่าน
บางกะปิอ๋อ ครับ
criteria เป้าหมายตรงตามที่เราต้องการอยากได้แล้วก็จะ ให้ incentive
อืม
ให้ให้ไปทำนะครับทางด้านงบประมาณแล้วก็ทางเรื่องของการสร้างคน
ครับ
เป็นหลักครับ
อ่าน่าสนใจแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูตัวอย่างสามารถไปดูได้เลยนะจะได้เข้าใจตรงกันว่าคำว่า Smart City หมายถึงอะไรไม่ได้แปลว่ากรุงเทพก็คือกรุงเทพทั้งจังหวัดไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคนละอย่างกัน
มันใหญ่เกินไปครับเราจะไปดูที่ smart city thailand dot or dot th ได้
ครับ
นะครับ
ครับแต่อนาคตอย่างอย่างในกรุงเทพมันมีโอกาสเชื่อมโยงเป็นเป็น
ตรงนั้นจะมี
area เดียวกันได้ไหมฮะ
จริงๆเราจะอย่างนี้ครับคล้ายๆกับทุกๆจังหวัดอย่างขอนแก่นเนี่ยเราจะให้เขาค่อยๆถมให้เต็มไปเรื่อยๆ
ฮะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เหมือนกันกับกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีแต่ละย่านเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะทำในบริบทของเขาแต่ในสุดเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันเพราะว่า
เชื่อมโยงกันอืม
ทุกๆ ทุกทุกย่านในกรุงเทพจะต้องผ่าน ผู้ว่ากทม
อ่าใช่
นะครับผู้ว่ากทมจะเป็นคนคุมต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด
กับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างไงก็ตามมันก็ต้องมีเขต นะครับของกทมที่เข้าไปทำเรื่อง
อืม
infrastructure อยู่ดี
อืม
นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยรัฐต้องเข้าไปช่วยลงทุนเพราะมันไม่คุ้มถ้าการตลาดที่เอกชนจะทำเองทั้งหมด
กับ อ๋อเข้าใจแล้วแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเอกชนเอกชนเขาทำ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 กันไปแล้วมันต่อเนื่องกันได้เหมือนกล้องวงจรปิดปัจจุบันนี้มันก็สามารถทำได้ในอนาคตเนี่ย
ครับครับ ใช่ครับอ่าก็ก็มีการบังคับอันหนึ่งก็คือว่าทุกเมืองจะต้องมี City Data Platform
เนี่ยฮะตรงนี้แหละอ่า
นะครับเรา เราเรามีเรามีคู่มืออันนี้อยู่นะครับ
ครับ
อ่าก็คือจะต้องมีองค์ประกอบก็คือต้องมี Data Catalog นะครับ Data Catalog ก็จะเหมือนว่าในเมืองแต่ของคุณเนี่ยมี
ฮะ
Data อะไรบ้างใครเก็บอยู่ที่ไหน
อ่า ครับ
นะครับอันอันที่สองคือ Data Exchange นะครับคุณมี เอ พี ไอ Application Programming Interface ในการขอเชื่อมโยงกันอย่างไร
ครับ
นะครับคือคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะคุยกันไม่ได้ให้คนไป
มันจะคุยกันอืม
ไปเปิดอ่านอันสุดท้ายก็คือ Data Governance นะครับ
อืม
ก็คือมีการบริหารจัดการข้อมูลอย่างไรข้อมูลไหนเป็นข้อมูลความลับส่วนบุคคล
ครับ
จะขอข้อมูลนี้ต้องไปขออนุญาตใครใครเป็นคนตัดสินให้ให้ไม่ให้
อ่าครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีองค์ประกอบที่เป็น framework นะครับทุกเมืองต้องมีตรงนี้เพราะว่าเราต้องการให้เมืองเนี่ยเก็บ
อืม
อ่าหมายถึงไม่ใช่เก็บนะครับหมายถึงเป็นลิงก์นะครับอยู่ที่เดียว
ครับ
เวลาสมมุติว่าผมเป็นบริษัทสตาร์ทอัพทำเรื่องระบบให้ข้อมูลจราจรเนี่ยผมก็อยากจะดูว่าข้อมูลรถเมล์ จี พี เอส ของรถเมล์เนี่ย หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องขนส่งของกทมเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างก็มาดูที่ Data Catalog อ่าแล้วใครเป็นเจ้าของผมจะไปขอใครเพราะข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่จะ
ครับ อ๋อ
open นะครับผมก็สามารถที่จะดูดเข้ามาแล้วมาใส่แอปนับแอปเพื่อที่จะให้คน
อืม ฮะ
ที่รอรถเมล์ใช้ซึ่งอันนี้ก็จะมีแล้วชื่อ ที วี ที วี เอส นะครับเป็นน้องสตาร์ทอัพ
ครับ
ที่ทำอ่าแล้วเขาก็ทำระบบเพื่อให้เขามีกำไรเลี้ยงตัวได้ในขณะที่ขสมกไม่จำเป็นต้องไปทำแอปตัวนี้เลย นะเขาแค่เขาแค่เปิดข้อมูล
อ๋อ
จี พี เอส
แล้วรู้เลยอืม
แล้วก็จะมี คนอื่นมาทำ
ครับ
นะซึ่งนี้มันก็ทำให้ยั่งยืนเพราะว่าน้องที่สตาร์ทอัพที่ทำระบบ ที วี เอส เนี่ย เขาก็ต้อง ไม่ไม่ตายเพราะเขาเขาทำเป็นระบบอ่า
ครับ
ต้องต้องอยู่รอดให้ได้เป็นสตาร์ทอัพ
ฮะ
ครับ
ครับพูดง่ายๆจะมีเงินหล่อเลี้ยงเขาให้อยู่ทำงานต่อไปได้นะครับพูดง่ายๆแล้วเขาเขาก็พัฒนาตัวเขาเองไปเรื่อยๆในทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อที่เราจะเปิดใหม่อีกสิบเมืองนี่จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับครับใช่ครับเป็น ครับตอนนี้ก็มีจ่อเข้ามาหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่ น่านนี่เป็นส่วนหนึ่งโคราชเนี่ยนะครับ
อ่าน่านโคราชโคราชในตัวเมืองเลยฮะ
สมุย สมุยก็ทั้งเกาะเลย
ทั้งเกาะเลยเพราะไม่ใหญ่เท่าไหร่อืม
นะครับ เป็นต้องการเป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวอ่าวไทย
อ่ากับ
นะครับจะเล่นแล้วก็จะมีของพังงา
พังงา
พังงาเนี่ยเขาก็ก็อยู่ติดกับกระบี่กับภูเก็ตเป็นโคโลนีที่การทำให้เป็น
ใช่ครับ
smart ร่วมกัน
กับ
ครับก็จะมีของ เอ่อทางเชียงราย
เชียงรายอืม
แต่ว่าที่ที่ผมพูดนี่หมายถึงเทศบาลนครเชียงรายนะไม่
อ่าไม่ใช่ทั้งจังหวัดนะไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ใช่ทั้งหมดอ่าไม่ใช่แล้วก็น่านน่านก็คือเทศบาลน่าน
<laughs> อ่าครับ
นะครับแล้วก็ที่กำลังจะเข้ามาคือทางเทศบาลเมืองปัตตานีเราจะเห็นว่ามันมันกระจายอยู่ทั่วทั่วภูมิภาคทั้งประเทศ
อื ม นั่นน่ะสิ
นะไม่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ที่ใดที่หนึ่ง
อ๋ออย่างอย่างนี้ถ้า
ระยองเนี่ยก็ครับ
ถ้าเกิดสมมติผมอ่ายกตัวอย่างอย่างหมู่บ้านสปันที่น่านเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเอาเข้ามาเสนอก็ได้ใช่ไหมฮะทางเอ่อทางพระเสนอขึ้นมา
ได้ได้ครับคือเราจำกัดจำกัดความคือว่าเมืองเนี่ยต้องมีประชากรหนึ่งหมื่นคนขึ้นไป
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะครับ อ่าแล้วก็มีมีคุณสมบัติความเป็นเมืองก็คือมีมีคนอยู่อาศัยมีคนทำงาน
อ่าครับ มีนิยามหน่อยอืม
และมีพื้นที่สาธารณะ นะครับ อ่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น
เล็กๆกระจายกระจายกันไป
หมู่บ้านจัดสรรส่งเข้ามาไม่ได้นะครับหรือหรือว่า หรือสมมติถ้าสมมติว่าการเคหะส่งเข้ามาเนี่ยการเคหะบอกว่า
โอ้โหคนเยอะนะ
ส่งเข้ามาแต่ว่าเขาแต่ว่าเขามีแต่สมมติถ้าเขามีแต่ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็ไม่เป็นบริบทของเป็นเมือง
กับ อ๋อ
อ่ามันก็ต้องมีที่ทำมาหากินนะให้คือทำเป็นเมืองมีโรงเรียนมีวัดก็อยู่ในในส่วนผสมความเป็นเมือง
อ่าอ่า อ่าครับครับครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับภาสกรนะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณภาสกรประถมบุตรนะครับรองผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับท่านผู้ฟังครับรายละเอียดของ Smart City นะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงครับผมเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปีแล้วก็ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปีคำถามคือการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ หนึ่งหมื่น บาทครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้มาบอกกล่าวกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ